คือสติเนี่ยจะต้องมีที่ให้มันตั้งอยู่เพื่อที่จะกำหนดรู้ทั้งภายในและก็ภายนอก รู้อยู่กับลมหายใจเข้าออก อันนั้นคือมีสติตั้งหรือสติกำหนด ตั้งสติเพื่อที่จะกำหนดกำหนดให้รู้ภายในและให้รู้ภายนอก รู้ทั้งภายในและภายนอก การที่ตั้งกำหนดให้รู้แบบนี้ก็เข้ามาที่ลมหายใจเนี่ยไม่ต้องไปขวนขวายไปค้นหาเวลาที่เราปฏิบัติก็เนี่ยอาศัยลมหายใจเนี่ยแหละทั้งภายในและภายนอกก็อยู่ที่ลมหายใจเนี่ยมีอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกอยู่ตลอดเวลาก็คือเวลาที่ตั้งสติอยู่กับลมหายใจก็สามารถที่จะกำหนดรู้ภายใน สามารถที่จะกำหนดรู้ภายนอก และทั้งภายในทั้งภายนอกด้วย เวลาที่เราหายใจกำหนดรู้ลมหายใจเข้ามา สภาวะที่ลมเข้ามาอันเนี้ยเป็นภายในก็รู้อย่างนี้ เวลาที่หายใจออก เวลาลมออกไปก็จะเป็นภายนอก ก็ให้รู้อย่างนี้ เวลาที่ตั้งสติกำหนดลมหายใจ ภายในคือลมหายใจเข้า ภายนอกคือลมหายใจออก การกำหนดแบบเนี้ยก็เท่ากับรู้ภายในและก็ภายนอก ทั้งภายในและภายนอก ลมหายใจเข้าก็ให้รู้รู้ว่าเนี่ยคือภายในก็กำหนดรู้ พอหายใจออกก็ให้รู้ ให้รู้ว่าเนี่ยคือลมออกเป็นภายนอก ก็เข้ามาเป็นภายใน ออกไปเป็นภายนอก ให้กำหนดรู้อย่างนี้ และก็ต้องให้รู้ทั้งภายในและภายนอกด้วย คือให้กำหนดรู้ลมหายใจทั้งเข้าทั้งออก แยกให้ออก คือไม่สับสนกันระหว่างลมหายใจเข้ากับลมหายใจออก ให้ตั้งสติกำหนดดู กำหนดรู้ กำหนดเห็นอย่างนี้ ทั้งภายในภายนอก คือให้แยกออกจากกันว่าอันเนี้ยคือภายใน อันเนี้ยคือภายนอก ก็จะรู้ชัดเจนมากขึ้น นี่คือลักษณะเวลาที่จะรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกในการที่จะปฏิบัติอานาปานสติ ช่วงแรกๆก็อาจจะกำหนดที่ลมหายใจ มีสติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก อย่างที่พระพุทธองค์ท่านตรัสให้ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า แล้วก็มีสติรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ถ้าละเอียดไปกว่านั้นก็รู้ลมหายใจเข้ายาวก็รู้ออกยาวก็รู้ลมหายใจเข้าสั้นก็รู้ลมหายใจออกสั้นก็รู้และให้รู้กายทั้งปวงก็คือทั้งนามกายและก็รูปกายและรู้แล้วก็ปล่อยให้สงบให้ละเอียดไม่ยึดถือไม่ปรุงแต่งก็เป็นการสงบกายสังขารคือการสงบเครื่องปรุงกายเครื่องปรุงกายก็คือลมหายใจเข้าลมหายใจออกนั่นเองนี่ก็คือกำหนดรู้ทั้งภายในภายนอกเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมีความสงสัยอะไรหรือไปค้นหาอะไรมากมายว่าภายในนั้นอยู่ที่ไหนเวลาปฏิบัติหรือภายนอกนั้นอยู่ที่ไหนก็เอาแค่ลมหายใจเข้าออกนี่แหละลมหายใจเข้ามาก็เป็นภายในออกไปก็เป็นภายนอกก็ให้รู้ให้รู้ทั้งภายในทั้งภายนอกแบบนี้กำหนดให้รู้ลมหายใจเข้าก็คือเข้าลมหายใจออกก็คือออกแยกให้ละเอียดเมื่อจิตมีสติกำหนดอยู่แบบนี้ลมหายใจก็จะมีทั้งภายในและก็ภายนอกทั้งลมหายใจเข้าลมหายใจออกไม่หายไปไหน ถ้ามีลมหายใจอยู่กับจิตเมื่อไหร่นั่นแหละก็คือมีสติอยู่แต่ถ้าลมหายใจหายไปลมหายใจหลุดไปเมื่อไหร่นั่นก็คือมีจิตที่ฟุ้งไปจิตไม่ตั้งแล้วก็คือไม่มีสติแล้วสติหลงลืมไปก็จะฟุ้งซ่านไปเพราะนั้นจึงต้องให้มีอยู่ก็คือมีลมหายใจอยู่กับจิตตลอดจิตก็จะตั้งอยู่กับลมหายใจตลอดอย่างเนี้ยเวลาปฏิบัติจึงจะเรียกว่าไม่มีสติหลงลืมฉะนั้นการที่ตั้งสติกำหนดว่าลมหายใจเข้าออกมีอยู่เพื่อตั้งสติกำหนดนั่นเองเพื่อเป็นที่ตั้งของสติสิ่งที่จิตกำหนดรู้คือสติสติกำหนดกำหนดรู้ภายในก็คือลมเข้ากำหนดรู้ภายนอกก็คือลมออกกำหนดรู้ทั้งภายในทั้งภายนอกคือทั้งลมเข้าลมออกและก็แยกให้ออกว่าลมเข้าอันไหนลมออกอันไหนแล้วละเอียดขึ้นไปก็รู้ลมหายใจเข้ายาวก็รู้ลมหายใจออกยาวก็รู้ลมหายใจเข้าออกสั้นก็รู้กำหนดรู้กายทั้งปวงทั้งนามกายรูปกายอันไหนเป็นอันไหนแล้วก็ทำกายสังขารให้สงบระงับมีลมหายใจเข้าออกเป็นที่ตั้งของสติแบบนี้ปัญญาก็จะเกิดความรู้ก็จะเกิดเองก็จะเป็นการตามรู้ตามเห็นมันก็จะรู้ทั้งภายในขึ้นมาเองรู้ทั้งภายนอกขึ้นมาเองเวลาลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้ก็เพียงแต่ทำความเข้าใจภายในภายนอกง่ายๆแบบนี้เวลาปฏิบัติมันไม่ได้ปฏิบัติยากเพียงแต่เราอาจจะคิดมากไปเวลารู้อยู่กับลมหายใจเวลาเจริญอานาปานสติไม่ต้องไปค้นหาที่ไหนว่าข้างนอกอยู่ตรงไหนก็อยู่นี่แหละอาศัยลมหายใจเข้าออกนี่แหละเพียงเท่านี้อันนี้ก็จะเป็นตัวสติขึ้นมาได้เป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดญาณคือความหยั่งรู้พอญาณความรู้ขึ้นมาเนี่ยก็รู้ว่ามันมีการเกิดเป็นธรรมดารู้ว่ามีการดับเป็นธรรมดามันมีทั้งการเกิดการดับเป็นธรรมดาเห็นการเกิดดับของลมหายใจเนี่ยก็จะเป็นการเข้าถึงขั้นวิปัสสนาก็คือการรู้ตามความเป็นจริงเป็นการตามดูตามรู้ตามเห็นคือเห็นการเกิดเป็นธรรมดาเห็นการดับเป็นธรรมดาก็ปรากฏขึ้นอยู่กับลมหายใจเข้าออกที่มีอยู่นั่นแหละ